ข่าวเด่นน่าติดตามวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ นายกเศรษฐาแฮปปี้เซ็น FTA ฉบับแรกไทยศรีลังกา เปิดดีลลงทุนข้ามชาติ ปปป.ไม่หวั่นแก๊งศรีสุวรรณพบเอกปากน้ำ แอบทำลายหลักฐาน ลบทิ้ง เตรียมกู้ข้อมูลกลับ พัชรวาทเล็งถกเข้มบทลงโทษแก้ PM 2.5 ยันรัฐบาลเร่งเดินหน้าอากาศสะอาด ศาลสั่งจำคุก 4 เดือน พิธาธนาธรช่อปิยบุตรพร้อมพวกรวม 8 คนคดีแฟลตม็อบแต่ให้รอลงอาญา 2 ปี ปรับ 20,200 บาท ทีมูฟประกาศปักหลักชุมนุมทำเนียบไม่มีกำหนดเรียกร้อง 3 ข้อเจรจารัฐบาล รัสเซียโดนเอาคืนนาทียูเครนส่งโดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ดาวเคราะห์น้อยไซส์เท่าสนามบอลพุ่งผ่านโลกเร็วถึง 60,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สงครามระเบิดสหรัฐเปิดฉากโต้อิหร่านแล้วถล่มเป้าหมายทั่วอิรักซีเรีย สหรัฐและสหราชอาณาจักรได้เปิดฉากโจมตีเป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูตี 36 จุดใน 13 พื้นที่ในเยเมน Nakorn Chiang Rai News